สวัสดีครับ วันนี้ช่องนำอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจุดตำหนินะครับสำหรับเหรียญเอราวัณพันล้านนะครับ ซึ่งออกมาสดๆใหม่ๆเลยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ จุดตำหนิต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในเหรียญเหรียญนี้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้จุดตำหนิให้ดูนะครับ อีกหน่อยก็น่าจะมีของเก๊นะครับ เดี๋ยวผมเอากล่องมารีวิวก่อนนะครับ กล่องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พลาสติกใสนะครับ แล้วก็มีฟองน้ำอยู่ด้านในนะครับ มีขอบเอ่อเขาเรียกตัดเป็นรูปเหรียญนะครับ ตัวกำมะหยี่สีแดงนี้นะครับ ด้านหลังไม่มีโลโก้ของกล่องนะครับ ถ้าเจอแบบนี้สันนิษฐานได้เลยว่าของแท้นะครับ แต่ของเก๊อีกหน่อยต้องมีนะครับ ต้องต้องดูดีๆนะครับ เนี่ยจะเขียนเซเหรียญเสมาช้างสามเสียนเอราวัณพันล้าน หลวงพ่อพัฒน์บุญญกโมนะครับ ปุญญกโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ปีหกสิบสามนะครับ อันนี้ลักษณะของกล่องนะครับ แต่ถ้าไม่มีกล่องล่ะ เราจะมารีวิวกันยังไงนะครับ อ่ะเหรียญของเอ่อเอราวัณรุ่นนี้นะครับ ก็ตำหนิก็มีประมาณหลายจุดเหมือนกันนะครับอ่ะตำหนิจุดแรกนะครับ อ่าจุดแรกที่เหมือนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามชี้ให้ดูนะครับ ของปลอมอาจจะทำยากนิดนึงนะ ผมว่าเนี่ยฮะเป็นจุดเล็กๆขีดๆเล็กๆบริเวณนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมใช้กล้องส่องส่องพระให้ดูนะฮะเดี๋ยวผม งดซูมก่อน อ่ะ นี่นะครับ บนใบโพนะครับ บนใบโพจะมีขีดเล็กๆนะครับ นี่ เนี่ยฮะบนใบโพจะมีขีดเล็กๆนะครับนี่แบบนี้นะครับเห็นไหม นี่ขีดเล็กๆขีดขึ้นไปข้างบนเล็กๆนะครับ จุดหนึ่งจุด ทุกเหรียญจะต้องมีนะครับ อันนี้คือจุดเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับการเนี่ยฮะ อย่างเงี้ยเห็นไหมนี่ฮะเกิดจาก ตัวการปั๊มเหรียญผมว่าอย่างเงี้ยนะครับนี่แบบนี้นะครับ อันนี้หนึ่งจุดนะครับของรุ่นนี้นะครับอ่ะมาดูจุดที่สองนะครับ ก็ผม ดูหลายๆเหรียญแล้วก็ลักษณะเหมือนกันเอ่อต้องเหมือนกันเนาะ อ่าจะมีตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู อ่าบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวนะ อย่างนี้ไม่ค่อยเห็นจะเป็นหลุมๆเหมือนขีด ขอบเหรียญตรงนี้เหมือนขีดนะครับลึกๆนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมใช้กล้องส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับนี่นี่ขีดขีดเห็นไหม ขีดเป็นเส้นอย่างนี้นะครับนี่นี่นะครับแบบนี้เลยลึกๆเห็นไหม อ่าแล้วก็เป็นวงเกลียวเหมือน ขดหอยประมาณนะครับเนาะ เห็นไหมครับเนี่ยมีมีแบบนี้เลยอันนี้หนึ่งเหรียญนะ อ่าเดี๋ยวผมจับให้ดูอีกหนึ่งเหรียญ นี่นะครับ จะชัดมั่งไม่ชัดมั่งลำบากนิดนึงนะฮะนี่ เห็นไหมครับนี่นี่เส้น อันนี้วันนี้ผมมา ทำกลางคืนนะนี่นะครับประมาณนี้เห็นไหม ชัดเจนไหม นี่ครับเนี่ยขีดประมาณนี้ เนี่ยขีดลึกๆเห็นไหมฮะเนี่ยประมาณนี้อ่ะอีกหนึ่งเหรียญ อ่ะผมให้อีกหนึ่งเหรียญนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นเนี่ยครับเนี่ยหนึ่งขีดแค่นั้นนะฮะ แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีวงเกลียวแบบนี้เห็นไหม ขอบเหรียญนะครับเห็นไหม วงเกลียวๆนะฮะนี่ เต็มเหรียญอ่าเต็มขอบเหรียญเลยนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ อันนี้เป็นหนึ่งจุดอ่าแล้วก็จำลักษณะของอ่าหน้าตาหลวงพ่อนะครับนี่ มีความคมชัดนะครับ ทุกอย่างนะครับลายผม แล้วก็เส้นสายฝนขอบ บริเวณรอบรอบหลวงพ่อนะครับก็จะ มีเส้นสายฝนวิ่งทั้งทั้งเหรียญเลยนะครับ ดูโค้ดสังกตินะครับตอกคมๆนะฮะตอกคมๆ คำว่ารวยนะครับก็จะมีจับสังเกตได้อีกหนึ่งหนึ่งขีดก็คือวอแหวนนะครับเห็นไหมวอแหวนจะมีตัวขีด ตัวขีดตรงเนี้ย เนี่ยฮะตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ วอแหวนมีขีดนะครับตัวโค้ดนะครับอันนี้หนึ่งเหรียญแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อ่า ผมให้ดูอีกหนึ่งเหรียญเนี่ยนะครับ นี่วอแหวนจะมีขีดเห็นไหม ค่อยๆส่องดูนะ โอ้โหไม่เห็นเลย เนี่ยฮะ จะมีขีด ขีดลงอ่ะ เดี๋ยวนะ อีกเหรียญหนึ่งนะ ไม่ค่อยเห็นนะบางเหรียญนะ นี่นะครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ยจะมีขีดลงเห็นไหมนี่หนึ่งเหรียญ เอาไปอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีเห็นไหม หนึ่งเหรียญอ่ะไปอีกหนึ่งเหรียญ นี่นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับ แต่ถ้ารวยอยู่ด้านหลังจะไม่มีนะผมสังเกตแล้ว อันนี้ก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับเนี่ย จะมืดๆหน่อยเห็นไหม แต่อย่างน้อยก็มีเห็นไหม อ่ะอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เนี่ยฮะมันอยู่ในตัวมันเอ่อเขาตอกโค้ดอ่ะมันจะอยู่ใน ในในเหรียญเลยนะครับพอดีเขาตอกโค้ดก็อาจจะอยู่ตรงระหว่างวอแหวนพอดีนะครับเหมือนเขา mark ไว้อะครับ เหมือนเขา mark ไว้อ่ะอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อ่ะผมซูมให้ดูเนี่ยฮะ เนี่ยครับตำแหน่งจะไม่ตรงกันหรอกแต่ว่า ไอตัวขีดเนี้ยจะอยู่ตรง วอแหวนพอดีนะครับ ส่วนถ้าเป็นรวยอยู่ด้านหลังเห็นไหมถ้าอยู่รวยอยู่ด้านหลังจะไม่มี อ่ะผมให้ดู เอ้ยเหรียญไหนรวยอยู่ด้านหลัง อ่ะอัมบาก้าขอโทษที เนี่ยฮะถ้ารวยอยู่ด้านหลังจะไม่มี เนี่ยครับไม่มีเห็นไหมจริงๆมันอยู่หน้าเหรียญนะครับไอตัวขีดนั้นนะ ทุกเหรียญจะต้องมีเหมือนกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็คืออ่าจุดตำหนิต่างๆของเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่า ก็สังเกตง่ายๆคือมันจะมีขีดตรงเนี้ย ขีดตรงบอแหวนตรงเนี้ยขีด อ่ะตำแหน่งการตอกอาจจะไม่เท่ากันนะ เนี่ยการตอกจะไม่เท่ากันนะครับ อ่าแล้วก็บริเวณนี้ขีด ขีดตรงใบโพตรงเนี้ยครับ กรณีที่ไม่ได้ลงยานะครับ อ่ากรณีที่ไม่ลงยานะจะมี ผมบอกมีจุดตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ย เอียงเหรียญอย่างเงี้ยเราก็เห็นแล้วตรงนี้นะครับ ขีดหนึ่งนะครับแล้วก็วอแหวน จะมีขีดอย่างเงี้ยครับมันอยู่ในเหรียญนี่แหละแต่ว่าตำแหน่งเหมือนเขา mark ไว้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับที่บอกเป็นคมๆหนึ่งจุด แล้วก็วงเกลียวนี้นะครับนี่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 บริเวณรอบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น จุดตำหนิของเหรียญเอราวัณพันล้านนะครับก็ถ้าลงยา ถ้าลงยาเราก็ต้องมาดูนะครับด้านหลังที่ผมบอก อย่างเงี้ยหนึ่งจุดนะครับตรงเนี้ยหนึ่งจุดแล้วก็วงเกลียวนะครับอืม อ่าก็ดูลองดูเอาของแท้มาดูว่าการตอกวอแหวนเอ่อรวยคำนี้มันจะเหมือนกับรุ่นอื่นหรือเปล่าเหรียญอื่นหรือเปล่านะครับตอกคมๆนะครับอ่าโค้ดศาลา ตอกคมๆ โค้ดใบโพอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเนื้อลงยาอันปาก้านะครับ จะตอกอยู่ตรงด้านหน้านี้นะครับ อ่าถ้าลงยาเราจะไม่เห็นขีดเห็นไหมจะไม่เห็นขีดข้างในตัวนี้นะครับ กับบริเวณตรงนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับนักสะสมเหรียญเอราวัณพันล้านนะครับคลิปนี้ก็เป็นความรู้ดีๆอีกหนึ่งความรู้นะครับสำหรับนักสะสมหลวงพ่อพัฒน์ รุ่นรวยพันละ เอราวัณพันล้านนะครับยังไงก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนวลัยด้วย ก็จะมี คลิปต่อไปความรู้ดีๆมาฝากกันอีกนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ